ราคานกกระจอกเทศ สปป.ลาว และประเทศไทย วันนี้ผมจะพามาดูนกกระจอกเทศที่ผมซื้อมา 2 ตัวแรก หลังจากที่ไปซื้อมา
มาตอดนี่
ได้ 1 อาทิตย์ นี่นะครับ เขาก็จะซนๆ แบบคุ้นเคยกับเรามาก เหมือนกับเราเลี้ยงมาเป็นปีอย่างนั้นนะ เพิ่งเอามาได้ไม่ถึง
โอ้ my god
เดือน นกกระจอกเทศสองตัวเนี้ย อายุประมาณ 3 อาทิตย์กว่าๆ
นี่ก็ตอดอยู่บ่เຊົา นี่ก็ได้
จะถึงเดือนแล้ว ขนาดน้ำหนักตัวประมาณสัก 2 หา 3 โล ประมาณ 3 โลครับ ราคาที่ผมไปซื้อมาอยู่ฟาร์มของเขา ปกติ 1,800,000 กีบ
ໄປຕອດຢູ່ຂ້າງຫຼັງພຸ້ນ ເອົາພີ້
เขา
ເອົາພີ້
จะให้เราไปเอาตอนอายุ 1 เดือนหรือ 1 เดือนครึ่ง แต่ผมไปเอามาก่อน ก็ได้ราคาเดิมนะครับ เขาก็ให้ราคา 1,800,000 กีบ หรือราวๆ ประมาณ 7,500 บาท
อันนี้ก็ตอดอยู่นี่แหละ อันนี้นะ
ถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับ ตามที่ผมได้ดู YouTube
ใหญ่ๆ หน่อยหนึ่ง
ช่องอื่นๆ ที่เขาบอกรายละเอียดว่าราคานกกระจอกเทศอยู่ประเทศไทยราคาเท่าไหร่ ผมไปเซิร์ชมาแล้วก็ไปหาข้อมูลมา
ตัวนี้ก็มาตอดเลยนี่
เขาบอกว่าอยู่ที่ราวๆ 8,000 บาทเริ่มต้น
ตัวผู้มันจะกาง
ถึง 10,000 บาท แล้วก็ 10,000 กว่าบาท
มัน แต่ว่ามันยังน้อย
ในราคานกกระจอกเทศตัวเล็กหรือว่าตัวน้อย
กางปีก
นะครับ
ใหญ่
ถือว่าผมได้มา 7,500 บาท
แต่มีหาง
ก็ถูกแล้วนะครับ แต่ว่า
มีหาง เป็ดรุ่นนี้นะ
จะมีบางฟาร์มนะครับที่เขาเลี้ยงโดยพรีออเดอร์แบบจองเอานะครับ
เป็ดรุ่นนี้มัน
จองไว้ก่อน
มันสามารถเยี่ยวได้
แบบว่าเขามีลูกค้าจำนวนมากๆ
ใหญ่
ให้เราจองไว้ก่อน
หากโตยังน้อย
อยู่ทางไป
อายุประมาณ
ขัวมิตรภาพลาวไทยนะครับ
ใกล้จะเข้า
เขาให้จองไว้ก่อน
ประมาณ 3
ได้ราคาต่ำกว่า คือ 1,500,000 กีบ หรือโดยประมาณ 5,000 บาท 5,600 5,000 กว่าบาทนั่นแหละครับ
ນີ້ ຄັນຢາກຫຼິ້ນກໍມາຫຼິ້ນທາງນີ້
ผมเลี้ยงมาได้
ອ້າວ ຕອດ
ประมาณ 1 อาทิตย์
ບໍ່ແມ່ນແນວກິນອັນນີ້ນະ
1 อาทิตย์นั่นแหละครับ
ມາຕອດຈັ່ງໃດ
ก็รู้สึกว่ามีความชอบ
No, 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 no.
เพราะว่าก่อนที่ผมจะเอามาผมก็คิดอยากได้อยู่แล้ว แล้วก็เก็บเงินมาสักระยะหนึ่ง
คອกໃໝ່ກຳລັງຖົມດິນ
ได้ทั้งหมด ได้นกสี่ตัว แล้วเอามาก่อนสองตัว อีกสองตัวจะเอามาทีหลัง เพราะว่าอีกสองตัวนั้นเพิ่งเกิดและอยู่ในการดูแลของ
กินเຫຍື່ອ
เจ้าของฟาร์ม
ทุก 24 ชั่วโมงເລີຍຕິບໍ? ມານີ້ເຫັນກິນຕະຫຼອດ ເອົາໃຫ້
นี่นะครับ
ກິນຕະຫຼອด กินແລ້ວກໍ
ตัวก็จะ
ພໍ ແລ້ວກິນໃໝ່
ปุ๊กๆ นิดนึง ยังไม่ถึงเดือนนะครับ ถ้าถึงเดือนจะโตกว่านี้ โตเร็วมากนะครับ ผมไปดูที่ฟาร์มของเขา เดี๋ยววันไหนผมไปอีกครั้ง ผมจะถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะครับ
เอาหมูมาเพิ่ม
ซึ่งนกกระจอกเทศเนี่ยจะเกิด
อยู่ໄດ້ບໍ່ຫຼາຍ
ไข่ออกมาก่อนแล้วค่อยฟักไข่ ส่วนมากในบ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่
ນີ້ ມານີ້
สปป.ลาว หรือว่าฝั่งไทย จะเน้นฟักเป็น
ເອົາດິນມາຖອກ ຢ້ານ
ตู้ฟักไข่นกกระจอกเทศ จะไม่ค่อยให้
ຢ້ານລົດ
แม่นกกระจอกเทศฟักเองนะครับ อาจจะมีหลายๆ ปัจจัยที่จะทำให้ไข่ไม่แตก หรือว่ามีความเสียหายบ้างนะครับ
โอ้ຍ ຫຼິ້ນນຳລູກ
จึงนำมาฟักเองเพื่อในการดูแลอุณหภูมิ แล้วก็ความชื้น
ມາຕອດຕົວນີ້
อะไรต่างๆ ของตู้ฟักไข่ได้ดีกว่าให้แม่นกกระจอกเทศเลี้ยงเองครับ แล้วก็ให้แม่นกกระจอกเทศมีโอกาสได้หาอาหารมากขึ้น โดยที่ต้องไปฟักไข่เป็นระยะเวลานาน สองตัวนี้
My God, my God.
ได้มา
ອັນນີ້ກໍຕອດຢູ່ບໍ່ເຊົາ ອັนນີ້ກໍໄດ້
ก็ถือว่าโอเคนะครับ แข็งแรงดี
ໂຊຄໍງາມໆເດ້ ໂຊຄໍງາມໆເດ້.
กินอาหารนี่ไม่เบาเลยนะครับ วันๆ หนึ่งก็ไม่เยอะมาก ก็พอซื้อได้ เพราะว่ามันยังตัวเล็กๆ ตัวใหญ่ก็จะซื้อได้ครับ เราก็ต้องหาแหล่งผลิตอาหาร อย่างเช่น เป็นหญ้า นกกระจอกเทศเนี่ยเป็นสัตว์กินพืชนะครับ กินพืช กินแมลงไม้ตัวเล็กๆ อย่างเช่น ตั๊กแตน เขียดเล็กเหมือนกับไก่นะครับ กินเหมือนกันกับไก่กับเป็ดเลยครับ ความซน
ອັນນີ້ມັນຕົວຜູ້ນີ້ນະ.
นี่แหละครับ ที่เขาบอกว่านกกระจอกเทศ ทั้งวัน
ໃຫຍ່ໆ ໜ້ອຍໜຶ່ງ
เดินแล้วก็จิก วันๆ หนึ่งเนี่ย
ຕົວຜູ້ຈະໃຫຍ່ໄວກວ່າຕົວແມ່.
เขา
ຕົວນີ້ຕົວແມ່ນະ
จะจิกประมาณ
ຕົວນີ້ກໍມາຕອດ
1,000 หา 3,000 ครั้งนะครับ
ຊົງຈະເປັນຫົດໆ
โดยประมาณนะครับ
ມັນຈະກາງປີກໃຫຍ່ໆ ເວລາມັນ
ถ้าเขาแข็งแรง เขาห้าวหาญเนี่ย เขาก็จะตอดจิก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  จิกอะไรไม่รู้ของเขาครับ เขาก็จะจิกอยู่อย่างนั้น
ກາງປີກໃຫຍ່ໆ.
ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนสนใจอยากเลี้ยงนกกระจอกเทศ ก็ลองศึกษาดูนะครับ
ເປັດລຸ້ນນີ້ນະ.
ผมว่ามันราคาสูงก็จริง แต่สำหรับใครที่สามารถซื้อได้ ก็เป็นแนวทางนะครับ เพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยมันเกิดลูก หรือว่า
ตາມັນນີ້
ก็ให้กำเนิด
ໃຫຍ່ສ່ຳໆກັບ
ตัวเล็กเนี่ย
ຫາກໂຕຍັງນ້ອຍໆໜຶ່ງ.
หนึ่งตัวเมียเนี่ยประมาณสัก 40
ໃກ້ຈະເຂົ້າ 1 ເດືອນແລ້ວ.
ราวๆ 40 นะครับที่คร่าวๆ
ປະມານ
ไว้ก็คือ
30
ถ้าตัวให้ลูกไม่ดกมากก็ประมาณสัก 30 ถ้าให้ดกก็ประมาณสัก 50 ครับ
ເຮີ້ຍ ຄັນຢາກຫຼິ້ນກໍ
ขึ้นอยู่กับแม่พันธุ์และก็พ่อพันธุ์ และวิธีการเลี้ยงเป็นหลักนะครับ
ບໍ່ແມ່ນແນวກິນ
ให้ผลตอบแทนต่อปีหนึ่งเนี่ยก็สูงนะครับ เพราะว่าสัตว์ชนิดนี้เป็นสัตว์ที่มีราคาค่อนข้างแพงครับ เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอเกี่ยวกับสำรวจราคานกกระจอกเทศใน สปป. ลาว ให้ฟังนะครับ
ຄອກໃໝ່ກຳລັງຖົມດິນ.
ผมทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาก็จะทำมาหลายๆ คลิปวิดีโอนะครับ เพื่อ
จะเห็นเนาะว่าตัวผู้
เป็นอีกแบบหนึ่ง ความที่เราอยากเลี้ยงแล้วก็เก็บวิดีโอนี้ไว้ดูนานๆ เผื่อว่าวันที่เริ่มต้นในการเลี้ยงนกกระจอกเทศ
ມານີ້ເຫັນ
มันเป็นยังไง แล้วก็
ກິນແລ້ວກໍພໍ
เลี้ยงไปได้ 1 ปี 2 ปี จนนกกระจอกเทศให้ผลผลิตเนี่ย จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ผมจะอัปเดตตลอดนะครับ ผมก็เห็น
คอกใหม่แล้ว
ที่เขาเลี้ยงมาก็โอเคนะครับ แล้วก็อยากทำวิดีโอนี้มาเป็นช่อง YouTube เล็กๆ เพื่อให้พี่ๆ ทุกท่านได้พูดคุยกันและคอมเมนต์
ນີ້ໆໆ ມານີ້
อะไรต่างๆ แล้วก็อยากมีเพื่อนๆ พี่ๆ ให้คำแนะนำในการเลี้ยง ถ้าพี่ๆ เพื่อนๆ ยังไม่เคยเลี้ยงก็ศึกษาและก็แลกเปลี่ยนกันดูนะครับ ฝากพี่ๆ เพื่อนๆ ด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้นิดนึง
ตາກແດດ
แล้วก็
ເຊົາຫາບໆ
ถ้าไม่ว่าอะไรก็ช่วยกดแชร์นิดนึง เพื่อจะได้มีคนติดตามแล้วก็หมั่นทำวิดีโอเยอะๆ นะครับ เนี่ยครับ เป็นคอกใหม่แล้วนะครับ ที่ผมทำมา เขาบอกว่าให้ขยายขึ้นนิดนึง ถ้านกกระจอกเทศเริ่มห้าวแข็งแรง เขาบอกว่าจะไม่ทำใหญ่มากนะครับ
ກຳລັງຈະໃຫຍ່
จะไม่ให้ทำใหญ่มาก เพราะว่าเขาจะซนแล้วก็วิ่งเยอะเกินไป จะทำให้ขาเขาบาดเจ็บได้
ຖືກໃຈຂະໜາດເລີຍ ໄດ້ອາບແດດ
ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ຝົນຕົກນີ້ແລ່ນເບິດອ້ອມ. <laughs> ໄປກ່ອນ.